ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับทุกคน Thai Machine วันนี้เราจะมาพูดถึงรถคันหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะในประเทศไทยรถคันนี้คือรถสปอร์ตคูเป้ไฟฟ้าระดับลักชัวรี่ดีไซน์อนาคต ที่หลายคนยกให้เป็น เครื่องจักรแห่งยุคใหม่ อย่างแท้จริงวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวแบบละเอียดมาก ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะเทคโนโลยี ฟีลลิ่งการขับขี่ความเหมาะสมกับประเทศไทยรวมไปถึงราคาจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก แบบตรงไปตรงมาไม่มีอวยเกินจริง และไม่มีอคติครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยรถคันนี้ถูกออกแบบมาในแนวคิดแกรนด์คูเป้สองประตูที่เน้นความหรูความแรงและความล้ำสมัยตัวถังยาวต่ำหลังคาลาดยาวไปถึงด้านท้ายให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความสง่างามแบบรถผู้บริหาร ดีไซน์โดยรวมเน้นความเรียบไม่มีเส้นสายที่เกินจำเป็นแต่ทุกมุมมีความคมและเฉียบเหมือนงานศิลปะเคลื่อนที่บนถนน ด้านหน้าของรถคันนี้โดดเด่นมากไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix บางเฉียบพร้อมระบบ Adaptive ที่สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนนและรถคันหน้า กระจังหน้าเป็นแบบปิดตามสไตล์รถไฟฟ้า แต่ยังมีช่องดักอากาศซ่อนอยู่ด้านล่างเพื่อช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์และการระบายความร้อน โลโก้ด้านหน้ามีไฟเรืองแสงในตอนกลางคืน ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยมาก ด้านข้างคือจุดที่หลายคนตกหลุมรัก เส้นสายตัวถังไหลยาวตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าจนถึงท้ายรถ ประตูเป็นแบบไร้กรอบกระจกมือจับประตูฝังเรียบไปกับตัวถัง ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยดีไซน์ล้อเน้นอากาศพลศาสตร์ยางเป็นแบบสมรรถนะสูงรองรับความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าได้สบาย ด้านท้ายรถเรียบแต่เท่มาก ไฟท้ายเลดแบบ light bar พาดยาวทั้งเส้นดูทันสมัยและให้ความรู้สึกกว้าง ตัวรถไม่มีปลายท่อไอเสียแน่นอนเพราะเป็นรถไฟฟ้าแต่มี diffuser ด้านล่างช่วยสร้างแรงกดและเพิ่มความสปอร์ต เข้ามาดูภายในห้องโดยสารตรงนี้บอกเลยว่าหรูและล้ำไม่แพ้รถระดับเรือธงจากยุโรป วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้เกรดพรีเมียม ผสมกับคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดด้าน แดชบอร์ดออกแบบแบบมินิมอลแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีหน้าจอหลักเป็น โอ แอล อี ดี โค้งยาวครอบคลุมทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร แสดงผลคมชัดมากรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ พวงมาลัยเป็นทรงสปอร์ต flat bottom มีปุ่มควบคุมแบบสัมผัสพร้อมระบบสั่นตอบสนองเวลาขับจริงให้ความรู้สึกทันสมัยมาก เบาะนั่งเป็นแบบ sport seat ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางรองรับสรีระดีมากขับทางไกลไม่ไม่มีระบบระบายอากาศและระบบนวดในรุ่นท็อป พื้นที่ด้านหลังแม้จะเป็นรถ สอง ประตูแต่ยังพอใช้งานได้จริงสำหรับผู้ใหญ่ในระยะทางสั้นๆ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือทริปสั้นๆ มาดูหัวใจหลักของรถคันนี้กันบ้าง ระบบขับเคลื่อนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้กำลังรวมประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วแต่รุ่นแรงบิดมาแบบทันทีตั้งแต่ออกตัว อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดสอง วินาทีเรียกได้ว่าเร็วระดับซูเปอร์คาร์ แต่ขับง่ายมาก แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ความจุประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ในการใช้งานจริงในประเทศไทย ถ้าขับผสมเมืองกับทางไกลคาดว่าวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโลเมตร ถือว่าดีมาก ระบบชาร์จรองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่และโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก ก็เริ่มรองรับรถไฟฟ้าระดับนี้มากขึ้นแล้ว ฟีลลิ่งการขับขี่คือจุดที่ทำให้รถคันนี้แตกต่าง ช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Air Suspension ปรับความแข็งอ่อนอัตโนมัติตามโหมดการขับขี่ โหมด Comfort นุ่มเงียบเหมาะกับการใช้งานในเมือง โหมดสปอร์ตและ Sport Plus จะลดความสูงของรถช่วงล่างแน่นพวงมาลัยคมให้ความมั่นใจในการเข้าโค้งที่ความเร็วสูงมาก ระบบช่วยเหลือการขับขี่ให้มาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับสูง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบ เอ ไอ ที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่ได้ ในแง่ขององค์การใช้งานในประเทศไทยรถคันนี้เหมาะกับถนนบ้านเราอย่างที่คิด ช่วงล่างสามารถยกสูงได้เมื่อเจอทางขรุขระ น้ำท่วมขังเล็กน้อยหรือเนินลูกระนาดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาน้อยมาก เหมาะกับสภาพอากาศร้อนเพราะระบบปรับอากาศและการจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ทำได้ดี มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอในปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ หกจุดห้า เจ็ดจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจขึ้นไปถึง เก้าถึงสิบ ล้านบาท ในรุ่นท็อป พร้อมออปชั่นเต็มถือว่าอยู่ในกลุ่มรถลักชัวรี่ไฟฟ้าระดับสูง แข่งขันกับแบรนด์ยุโรป และอเมริกา โดยตรงถ้ามองในภาพรวม รถคันนี้ไม่ใช่รถสำหรับทุกคน แต่เป็นรถสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่าง ต้องการเทคโนโลยีความแรงความหรู และภาพลักษณ์แห่งอนาคต เป็นรถที่ขับ แล้วรู้สึกว่ากำลังใช้เทคโนโลยีของปี สองพันสามสิบ ตั้งแต่วันนี้สุดท้ายนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าลักชัวรี่ที่แรงจริง หรูจริง และใช้งานได้จริงในประเทศไทย รถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก อย่างไม่ต้องสงสัยถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Thai Machine ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ